กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพนลูกสาวหล่าคือเก่าเนาะ ตอนนี้เฮาก็ อยู่ไร่อยู่นาพ่อแม่พี่น้อง ออกมานาตามเคยเนาะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นบรรยากาศยามแลงๆเนาะ เฮาก็ ขึ้นมาแต่ดำนาเนาะ แต่บ่ทันได้เมือบ้านพ่อแม่พี่น้อง สาวแพนสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง หมักโมหมักแตงก่อนเนาะว่ามันหมากหรือยังหมากใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะ หมักแตงก็มีแต่แบ้เข้ามากินพ่อแม่พี่น้อง ไล่อยู่คู่มือก็มีอยู่คู่มือเนาะ มีอยู่คู่มือมาอยู่คู่มือพ่อแม่พี่น้อง คันบ่มีแบ้นี่แฮ่งสิได้กินหลายเนาะ ตอนนั้นสาวแพนก็ได้มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ แล้วก็ได้เก็บยอดหมักแตงไปนึ่งกินกับแจ่วหรือว่าไปลวกกินกับแจ่วหั้นแหละ มื้อนี้เราก็สิมา พาพ่อพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอีกเนาะ หมักแตงจริงเนาะบ้านเราเอิ้นว่าหมักหมักแตงจริงเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมักแตงที่เพิ่นมักปลูกตามคันไร่คันนาเนาะปลูกตามไผไม้หัวโพนปลูกแล้วแต่ไผ ปลูกเนาะแล้วแต่ไผอยากปลูก หมักหมักแตงนี่กินสุกอย่างเดียวเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะบ่เว้าหลายเราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปข้างในพู้นแหละ มีรั้วกั้นอยู่พ่อแม่พี่น้อง เนาะ หลังจากที่เราถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเราก็สิได้ กลับเรือนกลับซานเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คันนาเนาะคันนาปรับ หญ้ารกรกพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นข้าวยอดเราหั้นแหละ บ่มีน้ำ ฝนบ่ได้ตกหลายมื้อแล้วน้ำบกแหละ หากดีแต่มันเป็นดินทรายเนาะ คันเป็นดินอัน ดินโหโพนดินดากนี่แฮ่งสิตายแห้งคัก นี่แหละเครือหมักโมหมักแตงเราก็อยู่ตามคันนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง จักในไสหมากคือบ่เห็นหมากจักหน่วย หมากมันน่าจะมีเนาะแต่ว่ามันอยู่ข้างใน นี่พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้ว เป็นหมากแตงขาวเนาะ นี่ หน่วยพอดีกินเลยพ่อแม่พี่น้อง พอดีกินเลยหน่วยขาวๆเนาะ บ่ได้บิดดอกพ่อแม่พี่น้อง เลาะไปอีกถ้าว่ามันมีหลายเราก็สิบิดเมือให้น้องแพรวกินเมือกินกับป่นปูป่นปลา แจ่วหมักพริกอิหยังก็ได้เนาะ อันนี้ก็สิเป็นหมักโมหั้นแหละปลูกธรรมชาติพ่อแม่พี่น้อง บ่มีปุ๋ยบ่มีหยังใส่ ปลูกตามคันนานี่เนาะ บ่ได้ใส่หยังหญ้าก็รกรก เสียแต่บ่มีหมักสาลีกินพ่อแม่พี่น้องปีนี้ มีหมักแตงขาวแล้วก็หมักแตงเขียวเนาะนี่ หน่วยนี้พอดีกินเลิศนี่ บิดเอาก่อนพ่อแม่พี่น้องหน่วยนี้ หมักแตงพ่อเพิ่นปลูกไว้ ขโมยของเพิ่นก่อน นี่ ยังอ่อนๆอยู่ได้นี่ยังบ่ได้เป็นในซ้ำ คันว่าหมากมันแก่มันสิใหญ่กว่านี้ คันมีหลายนี่กินสุกเนาะแซ่บ เละๆปลาให้มันสุกๆคักๆหอมเละขนาด แซ่บเนาะ อันนี้ก็หมักโมเนาะ หมักโม หมักโม ดมเฮ็ดหยังหมักโม หมักแตงอันนี้ก็ได้เป็นหมักแตงขาว อันนี้เครือมันพ่อแม่พี่น้อง มื้อน่ะมาเด็ดเอายอดมันไปอันต้มกิน ไปลวกกินกับแจ่วหมักพริกแซ่บขนาด บ่มีป่นปูป่นปลาก็แซ่บเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องหน่วยนี้สุกแหละ เหลืองแหละแต่บ่ทันได้สุกดอกเนาะ บางทีมันเหลืองแบบนี้หมดหน่วยเราก็บิดเอามือบ่มไว้เนาะ บางบางอันทีก็ อันแบบมันหลายโพดเราก็บิดนำบ่ทันก็ปะให้มันหล่นขวัญเองมันนี่ขวัญมัน ถ้าว่ามันหล่นขวัญเองมันนี่ เละคักหอมหวานคักเด้อพ่อแม่พี่น้องปะมันเปื่อยๆ หน่วยนี้นี่สิได้กินสุกแล้วเนาะ แต่เราบ่ได้บิดดอก ปะให้มันสุกคาเครือ บางทีก็บ่ฮอดคาเครือซ้ำดอก บิดเอาไปก่อน บิดเอาไปบ่มไว้ พู้นแหละเราก็สิเลาะไปทางพู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง หมักโมนี่ก็คันมีหลายเนาะ พลาดคันนาพี่น้องเอ้ย ขึ้นคันนา ลื่นเนาะพลาด หมักโมนี่ก็ หน่วยส่ำนี้เอาไปนึ่งกิน นึ่งกินกับป่นแซ่บ นึ่งกินกับ แจ่วบักพริกก็แล้วไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมักโมขาวเนาะนี่ มันสุกก็สิได้กินหลายหน่วยอยู่ อันนี้แถวนี้ก็มีแต่เครือหมักโม ได้หมักแตงหน่วยเดียวพ่อแม่พี่น้อง ได้หมักแตงหน่วยเดียว ในคันนี่มีแต่เครือหมักโม หญ้าก็หกหก โอ้ หญ้า ท่วมฮอดเครือหมักโมหมักแตงอะไรหญ้า ให้งัวกินได้เนาะ ไผดุเกี่ยวนี่เกี่ยวให้ยุงงัวกินนี่ นี่ก็หมักแตง หน่วยนะขาวเพอเจออยู่ สองหน่วยคู่กัน นี่ คู่กันได้นี่ เฮียงกันคู่กัน บิดเอามากินกับป่น กับแจ่ว น้องแพรวมักแต่ได้จ้ำเกลือกินจะแซ่บเพิ่นว่า นี่เอาสองหน่วยเมื่อพอเนาะพ่อแม่พี่น้อง เราบ่ได้ถือแนวมาใส่บ่ได้ถือกระต่ามาใส่ ข้าวยอดอันนี้บางบาง หมักโมน้อย หมักอื้อนี่ยังบ่เห็นจักหน่วย เห็นแต่เครือ เครือก็บ่มีหลายมีเหง้าเดียวหนึ่ง ได้หมักแตงเมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้อง เลาะไปจนสุดคัน บรรยากาศยามแลงพ่อแม่พี่น้อง อากาศดีดี ตะเวนก็อยู่ปลายไม้เลย ตะเวนสิตกดินแล้ว เห็นแต่เครือหมักอื้อนี่ ปนกันอึกกระทึก ป๊าดโตหน่วยนะโคโลอยู่นอกพู้นน่ะ หมักโม อยู่นอกหัวพู้นพ่อแม่พี่น้อง หั้นเด้ แบ้เหยียบเครือมันแล้วน่ะ เฮ็ดโคโลอยู่ผู้เดียวอยู่นอกพู้น งัวมาเห็นมันย่ำกินบวบบวบแล้วนี่ อยู่นอกหัวผู้คนเดียว หมากเดียวโคโลอยู่ หกอะลี หน่วยนี้ก็ โอ้ย ใกล้สิได้กินแล้ว หน่วยนี้แฮ่งใหญ่ค่ะ จักว่าสุกเลย พ่อเพิ่นเอาปกไว้เนาะ หน่วยบักใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้องหน่วยนี้ เบิ่งบ่เป็นดอกว่าจักสุกบ่สุกเบิ่งบ่เป็น ได้แต่เคาะเบิ่งก๊กก๊กแล้วก็ไป ปกไว้คือเก่า ย้านมันบ่สุกมันสิเสียหายเนาะ แถวนี้มีแต่เครือหมากโมพ่อแม่พี่น้อง ออกมานอก เลาะเบิ่งอยู่นอกพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ เครือนี่โอ้ยหมากโมนี่สิได้กินหลายกว่าหมากแตงหมากอึอยู่เด้นี่หมากอึนี่มีน้อยที่สุดเนาะพ่อแม่พี่น้อง หน่วยนี้ก็หน่วยบักใหญ่หนึ่งหมากโมธรรมชาติ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องใครอยากกินนำกันเนาะ ใครอยากมากินเด้อนี่ หน่วยใหญ่ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวก็สุกแล้วนี่ ตะเวนสิตกดินแล้วพ่อแม่พี่น้องพู้นอยู่ปลายไม้พู้น เฮาก็สิได้ย่างเลาะเมือแล้วแหละบัดนี้เนาะ ขึ้นแต่ดำนาก็มาหา บิดเอาหมักแตงมากินกับป่น กับแจ่ว บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพ่อแม่พี่น้อง อากาศดีหลายเนาะ ฝนบ่ได้ตกหลายมื้อเลย ตกมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องสองสามมิดหายไป มาลอกปอกแป๊กแล้วก็หายไป ดินก็สุ่มๆหน่อยหนึ่ง สมาเด็กขวัดจิหล่อ ขวัดหยังขวัดหยัง ขวัดจิหล่อบ่ฮะ ขวัดจิหล่อบ่ปะเมื่อไปดิปะ เมื่อไป ขวัดจิหล่อ ขวัดก็บ่ได้กินดอกเลิกบัดนี้เนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวแพนก็สิได้ย่างเมื่อแหละเนาะบัดนี้ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สาวแพนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้สาวแพนแหน่เด้อเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่ติดตามและรับชมและให้กำลังใจมาโดยตลอดฝากเป็นกำลังใจต่อๆไปให้แหละพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเฮ็ดให้เรามีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งอีกเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่า สบายดีสวัสดีเด้อไปกับหมักแตงนี่แหละเนาะ หมักแตงสองหน่วย ก็บ่มีมือถือพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้อง